นี่เลย อย่ามองข้ามร้านเรา ถึงร้านเราเล็กแต่ใจเราใหญ่ Laem Sing ช็อป รับบริการเติมเกม FIFA Mobile เฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจ Laem Sing หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกท่านชาว FIFA Mobile ท่านนะครับผม วันนี้กระผม Laem Sing นะครับ จะมาสอนวิธีการผูก อ่าผูกบัญชีนะครับ แล้วก็วิธีการยกเลิกบัญชีนะครับผมนะ อันนี้ตอนนี้ ไอ ดี เนี้ยมันผูกกับ Facebook อยู่นะครับ ผมจะผูก Play Game เพิ่มนะครับ มันจะมีบางคนนะครับ บางคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับ เรื่องการผูกระบบการผูกบัญชีของเกมนี้เนาะนะครับสำหรับ FIFA Mobile ยิ่งผูกเยอะยิ่งปลอดภัยนะครับ ผมไม่ใช่ว่าสมมุติว่าเราผูก Facebook อยู่แล้วเราไปเข้าอ่าแล้วเราผูก Play Game เพิ่ม Facebook จะหลุดเลยไม่ใช่นะครับ คือมันสามารถผูกคู่กันได้ สมมุติว่าเรามีโทรศัพท์ Apple นะครับ แล้วก็สมมุติว่าเราเล่นตอนแรกเราเล่นอยู่เครื่อง Android นะครับผมเราก็สามารถที่จะเอาไปผูกเพิ่มกับ Apple ไอ ดี แล้วก็ Game Center นะครับอยู่ในอ่ามือถืออ่า iPhone ของเราได้นะครับ โดยวิธีการก็คือต้องใช้สื่อกลางของมันที่มันมีทั้งสองทั้งสองโทรศัพท์มือถือก็คือ Facebook นะครับผมนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะถ้าเราเชื่อม Play Game อย่างเดียว Play Game ไม่มีใน Apple นะครับผมนะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ Facebook อย่างเดียว เราก็ใช้ Facebook ในการล็อกอิน แล้วก็ล็อกอินไปเข้าในเครื่องของ Apple ของเรานะครับ แล้วก็ผูกเพิ่มได้เลย ยิ่งผูกเยอะยิ่งปลอดภัยเยอะนะครับ ประมาณนั้นครับ อ่า อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองผูกดู ผมไม่ ผมไม่ ไม่ ไม่มั่นใจนะว่า เพราะว่าผมเคยผูกแล้วผม ผมเคยทำอ่า ไอ ดี Play Game เนี่ยหลุดไปแล้วรอบนึงนะครับ เดี๋ยวลองผูกดูครับว่าเป็นยังไง ได้ไหมถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้คือเมลนี้ไม่สามารถผูกได้อีกแล้วนะครับผม เพราะว่าเมลนี้มีคนใช้แล้ว ถ้าบางคนที่มันขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าบางคนที่มันขึ้นแบบนี้ แต่มันจะเป็นเวลหนึ่ง อย่ากดเป็นอันเด็ดขาดนะครับผม ถ้าเรากดก็คือเอาง่ายๆมันสามารถกดได้นะครับ เฟซเราก็ไม่หลุด เฟซเราก็ยังสามารถเชื่อมได้ปกตินะครับ แต่อ่ามันจะบอกถ้ามันขึ้นแบบนี้ แสดงว่ามันผูกไม่สำเร็จนะครับ มันมันยังผูกไม่สำเร็จนะนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้คือผูกไม่สำเร็จนะครับ เนี่ยพอเรากด Facebook ยังเหมือนเดิมนะครับ เห็นปะยังไม่ได้ผูกนะครับ โอเคนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ผมไปเปลี่ยนเมลมาแล้วเนาะ ก็คือเมื่อกี้เมลเมื่อกี้ผมถูกใช้ไปแล้วนะครับ ผมผมลืมนะครับว่าเมลนั้นมันเคยใช้ไปแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ผมไปเปลี่ยนเมลมาแล้วนะครับ พอเปลี่ยนเมลมาแล้ว ถ้าเรากดผูกนะครับ มันจะได้เลยไหมเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะครับ เราเราเนี่ยเราใช้เมลนี้นะครับ เป็นเมลใหม่ของเรานะครับ เนี่ยเรากดผูกเลยนะครับ เป็นเมลที่ผมยังไม่ได้ใช้เนาะนะครับ อันนี้เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้คือผูกผูกเสร็จแล้วนะครับ ถ้าผูกเสร็จแล้วมันจะขึ้นเห็นไหมล็อกอินแล้วล็อกอินแล้วทั้งสองอันนะครับ ส่วน วิธีการยกเลิกครับเนี่ยอันนี้คือผูกเสร็จแล้วนะครับผูกเสร็จแล้วนะทั้งสองอันนะครับอันนี้คือผูกเสร็จแล้วทั้งสองอันวิธีการยกเลิกนะครับผมสมมติว่าเราอยากยกเลิก Facebook หรือว่าอยากยกเลิก Play Game ก็คือเราจะเปลี่ยนวิธีการผูกสมมุติว่าเราจะขาย ไอ ดี นะครับเราจะขาย ไอ ดี วิธีการทำทำยังไงนะครับตามผมมาดูนะครับอ่ะขั้นตอนแรกครับ ปิดเกมครับแล้วลบเกมทิ้งครับผม อ่าลบเกมทิ้งไปได้เลยนะครับ ลบเกมทิ้งนะครับผมแล้วก็โหลดเกมใหม่นะครับลบเกมทิ้งแล้วก็โหลดโหลดเกมใหม่อีกครั้งนะครับผม ลบอ่าง่ายๆลบแล้วติดตั้งใหม่นั่นแหละอ่า ปั๊บแล้วก็เข้าเกมเลยครับ เข้าเกมได้เลยฮะ อืม เข้าเกมเลย ดูครับมาดูครับ อันนี้คือขั้นตอนวิธีการทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับผมอธิบายให้แบบละเอียดเลยนะ นะครับเนี่ยอ่าแล้วก็ ปรับตั้งค่าอะไรตามปกตินี่ครับผมตั้งค่าตามปกติทุกอย่างอ่ะ อ่ะอันนี้คือขั้นตอนสำคัญแล้วเมื่อกี้คนที่ผูกสำเร็จแล้วนะครับผมทำให้ดูแล้วนะมันจะมีวิธีสำเร็จและไม่สำเร็จนะครับถ้าสำเร็จมันจะขึ้นบอกว่า login แล้วนะครับ login แล้วเนาะแล้วก็ ถ้าใครอยากให้ Facebook หลุดนะครับใครอยากให้ Facebook หลุดนะ เราสามารถ กด มาตรงนี้ได้เลย กดตรง Play Game นะครับพอเรากด Play Game ปุ๊บ Facebook พอเราเข้าไปหน้าเกม ไอ ดี เมื่อกี้ที่ผมทำผูกนะครับที่ผมทำการผูกให้ดูเป็นวิธี Facebook เราจะหลุดทันทีนะครับก็คือ Facebook นั้นถ้าเราจะเข้าเล่นก็คือ Facebook นั้นจะเริ่มเป็น ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี เวล หนึ่ง ค่าทีมทุกอย่างเริ่มจากศูนย์ทั้งหมดนะครับโดยเฟซนั้นจะไม่สามารถ เล่นเกมนี้ได้อีกครั้งเล่นได้นะครับสามารถเล่นได้แต่คุณต้องปั้นตัวที่เริ่มมาจากศูนย์นะครับเหมือนแบบเหมือนเริ่มใหม่เอาง่ายๆอ่ะส่วนใครอยากยกเลิกกับ Play Game นะครับใครอยากยกเลิกเปลี่ยนจาก Facebook เอ้ยอ่าอยาก log out Play Game สามารถกด log out อยู่ในอยู่ในตัวอ่า อยู่ในตัว หน้าบัญชีเมื่อกี้ได้เลยหรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าอยากเอาชัวร์ๆก็แบบนี้แหละครับก็คือลบเกมลงใหม่นะครับลบเกมลงใหม่นะครับแล้วก็กดตรงที่ Facebook นะครับอ่ะผมจะทำให้ดู กดตรง Facebook ได้เลยนะครับเนี่ยเข้าระบบนะครับ กด Facebook แล้วเข้าระบบปกติเลยครับ เนี่ยกด Facebook เข้าระบบ ทำไมมันเป็น Google Play วะเนี่ยน่าจะบั๊กเพราะว่าเรากด Face มันขึ้นไปเป็น Google Play เพราะว่าอันเนี้ยถ้าถ้าเรากดไปเมื่อกี้เฟซเราอาจจะหลุดเลยเพราะว่าผมไม่อยากให้เฟซผมหลุด นะครับ แป๊บหนึ่งนะ เหี้ยอะไรนี้ แป๊บหนึ่งนะ ไอ้สัตว์ แล้วทำไมไม่ขึ้น Facebook ให้กูวะ ไปขึ้นเพย์เกมเหี้ยเลยเนี่ย เอาแล้วไอ้สัตว์กูยกเลิก อย่าบอกนะว่า Facebook ผมหลุด ปวดกระบาลเลยนะ เป็นคนสอนเองแตกเองอะ ไอ ดี ไม่หาย ไอ ดี ไม่หาย ไอ ดี ไม่มีทางหายครับเพราะว่ามันมันเข้าอยู่ใน iPhone ผมอยู่อีกด้วย ผมล็อกซ้อนไว้หลายอันนะครับถ้ามันขึ้นแบบเมื่อกี้นะผมนะครับ ไอ ดี หายก็จริงแต่ว่าไม่มีทางหายนะครับก็คือเฟซนั้นไม่สามารถเชื่อมเกมได้แค่นั้นเองนะครับ แต่ไม่หายแน่นอนนะครับไม่หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ได้เลยนะครับ ทำแบบนี้ ไอ ดี ไม่มีทางหายแต่เราต้องเครื่องเข้าเข้ากับอีกเครื่องนึงไว้นะครับโดยเครื่องนั้นห้ามทำการลบเกมทั้งสิ้นนะครับ ห้ามทำการลบเกมทั้งสิ้นนะครับ อ่ะเนี่ย เห็นไหมครับ เมื่อกี้มันเข้าเราเข้าไปเป็นของ Google Play แต่ที่จริงมันไม่ใช่เมื่อกี้อ่ะมันเป็นบั๊กนะครับเมื่อกี้อ่ะบั๊ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเรากดของ Facebook แต่มันให้เลือกของเราแค่ Google Play เนี่ยอันนี้คือแบบถูกวิธีเห็นป่ะพอผมกด Facebook Google Play Google Play ที่ผมใช้เชื่อมอ่ะหลุดไปแล้วเนี่ยพอเราเข้าของ ไอ ดี วรพงศ์โดยเข้าของ Face นะครับ นะครับอันนี้คือเข้าของ Face นะเมื่อกี้บั๊กแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็มันจะมีบางคนที่เวลาเราลบเกมลงใหม่บางทีอ่ะมันจะไม่ไม่มี Facebook ให้กดมันจะมีแค่อ่าผู้เล่นอ่าปกติหรือว่าของกัตนะครับแล้วก็จะมีของอ่า Play Game หรือว่า Apple ไอ ดี เลยแบบนั้นก็ลบเกมลงใหม่เรื่อยๆจนกว่ามันจะขึ้น Facebook นะครับอันนั้นมันเป็นบั๊กเหมือนกันนะครับอันเนี้ยเห็นไหม Play Game หลุดแล้วครับเห็นปะแล้วเราจะผูกกับ Play Game เดิมก็ไม่ได้นะ อ่ะรอดู เนี่ยถ้าเราจะผูกกับ Play Game เดิมใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมที่เราใช้เมื่อกี้นะ อันนี้นะ ดูครับ เนี่ย Play Game นี้คือเวลหนึ่งเห็นไหม ไม่สามารถผูกได้นะครับ นะ Play Game นั้นก็คือหายไปเลยไม่สามารถใช้เข้าเล่นเกมนี้ได้ในชื่อของวรพงษ์ได้อีกแล้วนะครับต้องไปเริ่มเล่นใหม่แล้วตั้งชื่อใหม่เริ่ม reset ทุกอย่างเติมใหม่ทุกอย่างนะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเอามาฝากเนาะเพราะว่าเห็นคนสอบถามกันเยอะมากนะครับเรื่องยกเลิกสลับ ไอ ดี ยังไงการผูกซ้อน มีแบบความเสี่ยงไหมอะไรอย่างนี้ผมการันตีให้เลยอีกเสียงนะครับ จากการที่เล่นมาก็หลายเดือนนะครับผมนะครับ ยิ่งผูกเยอะยิ่งปลอดภัยนะครับ นะ ประมาณนั้นครับผมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะฝากไว้เลยเกมนี้ ไม่ได้ออกแบบมาให้การไม่ให้มาให้พวกคุณซื้อขาย ไอ ดี นะครับเพราะฉะนั้น ถึงพวกคุณจะผ่านกลางผ่านอะไรก็ตาม ถ้าแบบที่ผมบอกนะครับ ผมทำในเครื่องนี้หลุดผมลบเกมไปแต่ในเครื่องนี้ ผมยังไม่ลบเกม ผมยังสามารถเข้า ไอ ดี คุณได้เหมือนเดิมแม้คุณจะไปผูกกับเฟซใหม่กับ Google Play ใหม่อะไรต่างๆนานาก็ตาม ในเมื่อที่เครื่องนี้ ผมยังไม่ลบเกมหรือว่า อ่า เครื่องนี้ ผมยังไม่ลบเกมเพราะว่าผมเข้าไว้สองเครื่อง มันก็จะไม่มีทางที่ ไอ ดี ผมจะไปอยู่ในมือคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นนะครับการซื้อขาย ไอ ดี ผ่านกลางเกมนี้กลางทุกคนจะให้ลบเกมให้ดูอยู่แล้วอัดคลิปวิดีโอลบเกมให้ดูซึ่ง แต่ถ้า แบบที่ผมบอกเขาลบเกมในเครื่องนึงแล้วอีกเครื่องนึงเขายังไม่ลบเขายังสามารถเข้าซ้อน ไอ ดี เราได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างและคุณไม่สามารถ หลีกเลี่ยงเขาได้นะครับผมบอกแค่นั้นแหละว่าเกมนี้ไม่ได้ออกแบบให้มาซื้อขายนะครับอันนี้ไม่อยากดิสเครดิตในการซื้อขายเลยเนาะนะครับเพราะว่าอันนี้ผมบอกเลยกับตามตามแบบ จากที่ประสบการณ์ที่เล่นมาแล้วก็ได้รับเรื่องแจ้งมาเรื่อยๆนะครับผมว่า ของผมซื้อมาแล้วมีการเข้าซ้อนเข้าซ้อนเข้าซ้อนนะครับเพราะฉะนั้น การจะซื้อขายผมแนะนำถ้าอยากซื้อขายจริงๆ ไอ ดี ที่มันแพงๆแนะนำหนึ่งนัดรับได้สองคุณรู้ที่อยู่เขาคุณมีเอกสารอะไรทำเอกสารกันเลยก็ได้ครับที่สามารถแจ้งความได้จริงๆเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงๆนะครับประมาณนั้นนะครับนะ เออ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นี่ครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมสำหรับวันนี้กับผม Laem Sing ขอกราบลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับผมเจอกันฮะ